ใครก็
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ พวกเรา 4EVE
พูดถึงการร่วมงานวันนี้กับสยามพารากอน
ค่ะวันนี้เราก็อยู่กันที่งานสยามพารากอนนะคะ เราก็ คิดซะว่าเป็นการเล่นน้ำสงกรานต์ที่ได้เจอแฟนๆ หลาย ๆ คนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy ค่ะ เพราะว่าวันนี้เราก็แอบเตรียมโชว์อะไรมาพิเศษบ้างเล็กน้อยค่ะ
ใช่ วันนี้รู้สึกสดใสมาก ๆ เพราะว่าธีมงานก็คือมีความแบบ
ดอกไม้
สดใสอยู่ในทุ่งรวมถึงพวกเรา 4EVE 7สี7สไตล์ค่ะ
อันนี้เรามีแบบ คิดไหมว่าเราเป็นดอกไม้อะไรดีวันนี้
โห
ดอกไม้เหรอ
จริงๆ 4EVE แต่ละคนค่อนข้างจะเป็นดอกไม้แต่ละชนิดมากๆเลยค่ะ เป็นช่อดอกไม้ช่อใหญ่ๆหนึ่งแล้วกันค่ะ
อย่างนี้เรามีงานทุกวันเลยเนาะตั้งแต่ช่วงสงกรานต์เรามีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะเพราะแบบว่าเสื้อผ้าหน้าผมเราต้องเปลี่ยนทุกวันเลยเรามีการเตรียม
โหก็ต้องให้เครดิตพี่ๆทีมงานหลังบ้านเลยค่ะ เพราะว่าเขาก็คอยจัดเตรียมทุกอย่างเนาะพวกเรา 4EVE ก็เตรียมแรงกายแรงใจแล้วก็เตรียม อะไรอะไรมาให้ปอมอายละกัน
ใช่ สิ่งที่ยากที่สุดนี่ว่าคือการคิดทรงผมเจ็ดทรงให้ไม่ซ้ำกัน เพราะว่าเราเล่นปีนี้7วันปะ7วัน
กะ
อ่ะจริงเหรอ9เลยเหรอ Oh my god ค่ะ นั่นแหละ 8 9 วันใช่
แปด
คือเราต้องคิดทรงผมให้ไม่ซ้ำเพื่อนด้วย แล้วก็ไม่ซ้ำที่เคยทำมาด้วย ก็เลยยากหน่อย
คือนอกจากงานสงกรานต์เนอะแล้วก็มีใกล้ๆนี้เราจะได้ร่วมงานกับศิลปินต่างชาติด้วยเนาะ27นี้เป็นไงบ้างคะเตรียมตัวยังไง
Yuto Fest ใช่ ก็ความจริงเราก็ตื่นเต้นมากๆ ซ้อมกันอย่างหนักมาก เพื่องานนี้โดยเฉพาะเพราะว่าก็เป็นตัวแทนT-Pop หนึ่งวงนะคะ ก็
ใช่ค่ะ
ใช่ก็สู้ค่ะ
บอกเลยว่า 4EVE อะวงอึมรอแล้วค่ะทุกคน <laughs> วอร์มรอแล้วค่ะ พร้อม
นอกจากงานในไทยแล้วเรามีงานในต่างประเทศด้วยเนอะใช่ไหมแล้วอย่างเรา ฟิตร่างกายอะไรไปเรียนอะไรเพิ่มเติมกันบ้างหรือเปล่าคะ
ค่ะจริงๆก็น่าจะเป็นเรื่องการเตรียมเรื่องสุขภาพละค่ะหลักๆ สุขภาพเป็นหลักเลยเพราะมันต้องใช้ร่างกายเยอะเนาะเรื่องภาษาก็ มีนิดหน่อยค่ะ ใช่ก็ on process ละกัน
เห็นแวบๆก็เอาไปเรียนกีตาร์อะไรใช่ไหม
อ๋อ หนูเหรอคะ อ๋อ ตอนนั้นเรียนเพื่อทำคอนเสิร์ตรอบสองค่ะ ใช่ทำคอนเสิร์ตรอบสองแต่ว่าตอนนี้น่าจะลืมไปแล้วเพราะว่าผ่านมาปีกว่าแล้วค่ะ
รอบที่แล้ว spoil ไว้ว่าซองแท็ก
ค่ะ
ใกล้แล้วใช่ไหมคะอันนี้พอ spoil อีกได้ไหมว่าเร็วขนาดไหนที่แบบเราจะได้ รับชมรับฟังกัน
เอ๊ะเร็วขนาดไหนเนาะ
ก็ต้องติดตามใน 4EVE Official นะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ใช่แต่ไม่นานเกินรอค่ะ แค่กระพริบตาปุ๊บ อุ๊ย เลย
สะดุ้งตกใจ
ใช่สะดุ้งแน่นอน
เน้นตกใจ
แล้วอย่างนี้แฟนคลับเรา7 วัน 9 วันนี้ไปแบบไปทุกที่เลยอย่างเมื่อวานฝนตกนี่คนไปรอแบบเยอะมากๆเลยเนี่ย อะไรเกี่ยวกับ
โอ้เรียกได้ว่าแฟนๆ น่ารักมากๆ เลยค่ะ เพราะว่า <laughs> อย่างเมื่อวานนี้ก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นด้วยเนาะก็คือฝนตกนั่นเองเราก็ ภาวนาให้ฝนซาเร็วๆฝนหยุดตกไวๆ แล้วก็แฟนๆ น่ารักมากๆ เพราะว่าแบบพวกเขาก็รออยากมาม่วนจอยกับพวกเราอะเนาะพวกเราก็4EVE แปลทุกคนฮึบสู้พร้อมบวก energy ให้กับทุกคนเลยค่ะ ก็ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนจริงๆค่ะที่แบบว่าคอยไป support ทุกที
ความจริงทีมงานก็ถามแหละว่าแบบว่าอยากแบบยังอยากเล่นไหมหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าฝนมันก็ยังตกอยู่แต่ว่าเราเห็น feedback ว่าทุกคนก็รอ
ยังรออยู่
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากโชว์อะเนาะมันจะทิ้งให้ทุกคนกลับบ้านทั้งที่แบบรอเราแต่เช้าทำได้ก็เลยบอกเขาว่าโอเคสู้
อยากโชว์
เขาก็เลยช่วยด้วยการแบบปูพรม
เป็นเทศกาลสงกรานต์นะคะก็อยากให้4EVE นะคะอวยพร ปีใหม่ไทยให้ทั้งแฟนต่างชาติแล้วก็แฟนของสยามพารากอน
ค่ะก็สำหรับวันสงกรานต์ปีนี้นะคะ ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านกันอย่างปลอดภัย แล้วก็ถ้าใครเล่นน้ำสงกรานต์อยู่ก็เล่นกันอย่างระมัดระวังนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆแล้วกัน ถือซะว่าเป็นการ ปีใหม่ไทย
เฉลิมฉลอง
ใช่เป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่ไทยค่ะ
Happy วันสงกรานต์ค่ะ